ถัดไปในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คราวนี้หนุมานมาในรูปแบบแอนิเมชัน ทรี ดี ในจักรวาลจ๊ะทิงจา กับชื่อเรื่องหนุมานชาญสมรซีรีส์การ์ตูนจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตอนจบผลิตโดยบริษัทสามเสนจำกัดบริษัทดีดาวิดีโอโปรดักชั่นจำกัดเรียกได้ว่านี่เป็นหนุมานเวอร์ชั่นแรกๆที่ผมรู้จักเลยก็ว่าได้ครับคือได้พบได้ดูหนุมานครั้งแรกก็เวอร์ชั่นนี้แหละเป็นเวอร์ที่ทำให้ผมหลงใหลในวรรณกรรมและคลั่งไคล้จักรวาลรามเกียรติ์มากจำได้เลยตอนนั้นผมติดซีรีส์นี้วันไหนไม่ได้ดูนอนไม่หลับโดยเฉพาะไอ้ประโยคที่เจ้านุชอบร้องนะไอ้จับทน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 จับจับจับทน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  พูดแล้วคิดถึงเว้ยคือว่าชาตินี้เขาจะเรียกหนุมานว่าเจ้านุนะครับชื่อเล่นย่อจากหนุเป็นนุเฉยๆอะไรแบบเนี้ยช่วงปีนั้นหนุมานชาญสมรถือเป็นซีรีส์ชูธงอีกเรื่องของจักรวาลจ้าทิงจาแต่พอเรื่องนี้จบการ์ตูนชุดอื่นๆที่ทยอยปล่อยออกมาเสียงตอบรับจากผู้ชมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไม่อยากจะโม้ผมนี่มีครบทั้งชุดเลยหาว่าไปมันหายากนะนี่สมัยนี้แทบไม่มีขายแล้วรู้สึกภูมิใจมากที่เก็บไว้ตั้งแต่เด็กยันโตส่วนใครที่อยากดูตัวเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์ก็ไปหาดูกันได้เลยที่ช่อง YouTube สามเสียน Official มีครบตั้งแต่ต้นยันจบใครที่คิดถึงเรื่องนี้ไปหาดูนะครับมีน้ำตาคลอแน่ๆจับทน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 จับจับจับทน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 ชักชักติดแล้ว